ศัตรูพืชนับว่าเป็นปัญหาสำคัญของเกษตรกรที่สร้างความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตรเป็นอย่างมาก การป้องกันและกำจัดศัตรูพืชด้วยวิธีที่ถูกต้องและเหมาะสมนั้น จะช่วยป้องกันการระบาดของศัตรูพืชที่จะก่อให้เกิดความเสียหายกับผลผลิตได้ กรมส่งเสริมการเกษตรได้นำระบบการฝึกอบรมและการเยี่ยมเยียนเกษตรกร Training and Visiting System มาใช้เป็นระบบในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ เพื่อพัฒนาให้เกษตรกรอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน โดยผ่านกลไกของการถ่ายทอดความรู้ การเยี่ยมเยียน การสนับสนุน การนิเทศงาน และการจัดการข้อมูล สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรี ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันกำจัดศัตรูพืช ซึ่งเป็นปัญหาต่อการปลูกพืชของเกษตรกร โดยดำเนินการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และถ่ายทอดความรู้ให้แก่เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร เพื่อพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่ให้มีทักษะ ความรู้ ความสามารถ เพื่อนำไปถ่ายทอดส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ โดยเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและฝึกอบรมเกษตรกร ให้มีความรู้ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช โดยมีศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนเป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดความรู้แก่เกษตรกร ดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาให้สมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน มีความรู้และสามารถถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการป้องกันกำจัดศัตรูพืชให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ที่สนใจ นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนการดำเนินงานโดยศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการอารักขาพืช จังหวัดสุพรรณบุรี ในการสนับสนุนองค์ความรู้ เทคนิควิธีการ สารชีวภัณฑ์ พ่อแม่พันธุ์แมลงศัตรูธรรมชาติ เพื่อนำมาผลิตขยายในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช และลดการแพร่ระบาดของแมลงศัตรูพืชในพื้นที่ มีการสำรวจติดตามสถานการณ์การระบาดของศัตรูพืชในแปลงสำรวจติดตาม ซึ่งเป็นการจัดการข้อมูล เพื่อนำมาวิเคราะห์และแจ้งเตือนให้เกษตรกรเฝ้าระวัง และติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ ทำให้สามารถป้องกันและกำจัดศัตรูพืชได้ทันเวลา การขับเคลื่อนงานป้องกันกำจัดศัตรูพืชให้มีประสิทธิภาพนั้น สำนักงานเกษตรจังหวัดได้ใช้การนิเทศงาน ซึ่งเป็นองค์ประกอบหนึ่งของระบบส่งเสริมการเกษตร มาเป็นเครื่องมือในการช่วยขับเคลื่อน ติดตาม และสนับสนุนการดำเนินงานในพื้นที่ เพื่อให้การทำงานสำเร็จลุล่วง และสามารถแก้ไขปัญหา อุปสรรคที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว
หน่วยงานแรกเริ่มต้นเลยก็มีสำนักงานเกษตร กรมอารักขาพืช มาให้ความรู้ แล้วก็ จัดหาวัสดุอุปกรณ์มาให้เราหัดทำเริ่มทำตั้งแต่ทีแรก ก็เลี้ยงหนอนผีเสื้อข้าวสาร เพื่อที่จะเอามาผลิตเป็นแตนเบียนบาคอนใช้กำจัดหนอนหัวดำซึ่งมันเราเริ่มระบาดมาตั้งแต่ปี 2556 57 ต่อเนื่องตอนนั้น ซึ่งมันก็ได้ผลดีอะ สำหรับสมาชิกที่มาทำอยู่เนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้สารเคมีไม่ต้อง ฉีดยาเข้าต้นไม่ต้องเจาะต้นแต่เราก็ใช้ตัวนี้สามารถควบคุมได้ ครับ
ได้รับ ความรู้การสนับสนุนมาจาก เจ้าหน้าที่เกษตร แล้วมีคนสนใจมาต่อยอด จากเราหลายบ้านเหมือนกันแหละ เพราะว่าเขาเห็นผลแล้วว่าเราใช้แล้วมีประโยชน์ได้ผลดี แล้วก็ ประหยัดลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต
การส่งเสริมและขับเคลื่อนการดำเนินการป้องกันกำจัดศัตรูพืชนั้น ช่วยให้เกษตรกรรู้เท่าทันสถานการณ์การระบาด รู้จักศัตรูพืช และวิธีการป้องกันกำจัดที่ถูกต้อง ทำให้เกษตรกรสามารถป้องกันกำจัดศัตรูพืชได้อย่างเหมาะสมและถูกต้อง ด้วยตนเอง ทำให้ไม่เกิดการระบาดที่รุนแรงในพื้นที่ และยังลดการใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช ทำให้ต้นทุนการผลิตลดลง ผลผลิตมีคุณภาพ และปลอดภัยมากขึ้น ส่งผลให้เกษตรกรอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน